เราสองคนมาเจอกันแล้วก็แต่งงานกันนะผู้ชายกับผู้หญิง ในลักษณะแบบนี้ก็เป็นพรหมลิขิตนะพรหมลิขิตจริงๆเนี่ยหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์มีความเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้เขาพบว่าจะเรียกว่าพรหมลิขิตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเรื่องของจีนมากกว่า
Destiny พรหมลิขิต ครับ ครับ
เป็นเรื่องของพันธุกรรม ความที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ชั้นสูง นะฮะแล้วก็หนูเนี่ยเป็นสัตว์ชั้นต่ำทั้งที่มียีนเท่ากันเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัย
ครับ
มันมาจากคำว่า คอบดารอเนี่ย
ก็คือการบริหารจัดการ
คือการบริหารจัดการ เพียงแต่เราเปลี่ยน จีนให้มันสลับที่กัน
อืม
คุณสมบัติประสิทธิภาพมันแตกต่างกันไปเป็นคนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ก็เปลี่ยนแปลงไป อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้ นะฮะอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการเรียงให้มันสลับกันเท่านั้นนะครับเพื่อทำให้เกิดศักยภาพที่แตกต่างกัน
จัดการ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับกลับมาพบกับช่วง Dr.Winai Exclusive ครับซึ่งเป็นช่วงที่จะนำท่านผู้ชมนะครับมาคุยกับ Dr.Winai ดารันนะครับในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ศาสนารวมถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีหัวข้อที่น่าสนใจนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราด้วยนะครับก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะครับเป็นเรื่องของยีนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับ Dr.Winai กันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ตามเคยครับอาจารย์วินัยผมได้อ่าน Facebook ของอาจารย์วินัยครับแล้วก็มีเรื่องน่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของ
ครับครับ ครับ
ยีนลิขิตนะครับซึ่งยีน destiny เนี่ยมันถูกระบุในคัมภีร์อัลกุรอานยังไงครับอาจารย์ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วในอัลกุรอานเนี่ยมีเรื่องมหัศจรรย์เยอะมากเลยนะ
ครับ
ยิ่งถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเรายิ่งเซอร์ไพรส์นะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความหมายเนี่ยคัมภีร์อัลกุรอาน
ใช่ ครับ อัลกุรอาน
นะฮะ กลับมาที่เรื่องของยีนลิขิตก่อน
ยีนลิขิตครับผม
นะเรารู้จักคนไทยเนี่ยเราจะรู้จักพรหมลิขิต <laughs> พรหมลิขิตนะครับมีเพลงสมัยก่อนเนี่ยผมเด็กๆเนี่ยมีเพลงพรหมลิขิตเราสองคนมาเจอกันแล้วก็แต่งงานกันนะผู้ชายกับผู้หญิง
พรหมลิขิต ครับผม
ในลักษณะแบบนี้ก็เป็นพรหมลิขิตนะพรหมลิขิตจริงๆเนี่ยหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์มีความเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้เขาพบว่า
Destiny พรหมลิขิต ครับ
ในเรื่องที่จะเรียกว่าพรหมลิขิตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเรื่องของจีนมากกว่า
ครับ
เป็นเรื่องของพันธุกรรม
สารพันธุกรรม
นะครับยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เรามีอายุไขยืนยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะเป็นเรื่องของจีนเป็นผู้กำหนด
ครับ อืม
ลักษณะนิสัยอะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้งลักษณะทางกายภาพของเราเนี่ยทั้งหลายรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันกำหนดโดยพันธุกรรมนะครับนะพันธุกรรมเนี่ยครึ่งหนึ่งก็มาจากแม่ครึ่งหนึ่งก็มาจากพ่อ
ครับ ยีน ครับ จากพ่อ
นะครับแล้วมันมี อีกหลายเรื่องนะครับที่ในที่สุดเนี่ยเราสามารถแยกแยะไปตีความอธิบายความกันได้มากมายจาก
อืมครับ
ในอัลกุรอาน นี่นะครับผมยกตัวอย่างมาอายะหนึ่ง
ครับผม
เป็นอาบัสะ นะฮะในซึ่งเป็นซูเราะห์ที่80อายะที่
19
19นะครับเป็นเขียนสั้นๆเนี่ยจากเชื้ออสุจิหยดหนึ่ง พระองค์ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบังเกิดเขาแล้ว
ครับ หมดสภาวะ
กำหนดสภาวะให้แก่เขานะมีคำอยู่ไม่กี่คำอะ
สามคำ
ในนี้นะครับแต่น่าสนใจ
ครับผม
นะฮะ นุตฟะเนี่ย
ครับ
นะนุตฟะเนี่ยก็คือ อสุจิ นะแต่ว่านักวิชาการบอกว่า หมายถึงของเหลว นะครับที่ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากผู้ชายส่วนหนึ่งมาจาก ผู้หญิงมาจากแม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหลังนักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์เนี่ย ทางด้านพันธุศาสตร์เนี่ยไปอธิบายความกัน
เพิ่มเติม
ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เลยนะแล้วผมก็บอกโอ้โหตรงนี้เนี่ยน่าสนใจผมจะยกตัวอย่างเรื่องของจีนลิขิต
ใหญ่ ครับ
กรณีแบบนี้เวลาการผสมพันธุ์เกิดปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับไข่เนี่ย
ครับ
นะครับใน ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับนะฮะ ไข่เนี่ยมันมีครึ่งหนึ่งของจีน
ครับ
ของ DNA และก็มาจากสเปิร์มอีกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ปรากฏว่า ไข่เนี่ยเข้ามา1ฟอง
อืม
มี1ส่วน แต่สเปิร์มที่เข้ามาเนี่ยปรากฏว่า70ล้านสเปิร์ม
ครับ อืม
ต่อ1ซีซี70 ล้านสมมติว่าสเปิร์มที่ผู้ชายหลั่งเข้าไปเนี่ยมัน10ซีซี
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณเข้าไปเพราะ70มัน700 ล้าน
ร้อยล้าน
มันกลายไปเป็น700ล้านต่อ1ที่มันมาจากผู้ชาย
อืม
ที่มาจากผู้ชายนะ
แสดงว่าผู้ชายน่าจะมีอิทธิพลมากกว่าไหมครับ
ฮะแต่ว่าในที่สุดแล้วมันเข้าไป 1ไง
เป็นเพียง
มันเข้าไป1เพราะฉะนั้นในที่สุดถ้าเรานับกันตอนสุดท้ายเราก็บอก1ต่อ 1 1 ต่อ 1นักวิชาการทางศาสนาอิสลามบอกว่าเมื่อมีความเข้าใจ
ก็คือ 1-1ครับเท่ากัน
ในวิทยาศาสตร์แล้วเลยจึงเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงได้ ใช้คำว่า นุตฟะ
ฟ้าอืม
นะที่หมายถึงสเปิร์มมากกว่าที่หมายถึงไข่
ใช่
นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือคำว่าคอดดารอเนี่ยหมายถึงการบริหารจัดการ
อืม ครับ
นะอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการ
การจัดการ
ในส่วนของ จีนต่างๆเหล่านี้ที่ทำให้เกิดมนุษย์ขึ้นมามันจะหมายถึงเรื่องของลิขิตหมายถึงเส้นทางชีวิตหมายถึงอนาคตหมายถึงอะไรต่ออะไรในกอดอรอเนี่ย
ครับ อืม
มีความหมาย กว้างไกลไปกว่านั้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยได้เข้ามาอธิบายความ นะในคำต่างๆที่เคยกำหนดไว้ในอัลกุรอาน
อืม ครับ
ทีนี้ผมอยากจะ มาพูดเรื่องของความมหัศจรรย์มากขึ้นไปกว่านั้นเนี่ย เวลาเราดูอวกาศ
ครับ
เราดูอวกาศเราดูท้องฟ้าเราดูดวงดาวเราดูอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดสายใย ขึ้นใน ดาวของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซี่ไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซูเปอร์คลัสเตอร์อะไรต่างๆเหล่านี้และจนกระทั่งไปเป็นแมทริกซ์
อืม
ที่นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนี้เขาพูดถึงเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ต่างจากสิ่งที่มันอยู่ในเซลล์เลย
อืมครับ
แมทริกซ์ต่างๆเหล่านี้มันเป็นลักษณะแบบเดียวกัน
อาก็มีความซับ ครับ
นะครับดวงดาวนะที่มันมีเรื่องของอิเล็กตรอนอะตอมหมุนรอบๆเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ต่างจากไอ้ดาวที่เราเรียกกันว่า star แล้วมันมีพวก planet คือดาวเคราะห์เนี่ยเข้าไปหมุนรอบ
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างๆเหล่านี้อัลลอฮ์เนี่ยสร้างต่างๆสิ่งต่างๆเนี่ยอย่างง่าย
ครับ
แล้วก็ขยายออกไปให้ไปเป็น สิ่งที่ใหญ่โตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย
ขึ้นอืม
ในจีนเนี่ยนะครับจีนนี่มันประกอบไปด้วยเบสเนี่ยประมาณ
อา Base pair
base pair เนี่ยนะก็คือตัวที่เราเรียกกันว่าเบส
ครับผม
หรือว่าองค์ประกอบของสารเคมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะมันมีทั้งหมด 4แบบ
ครับ 4 ตัว
4แบบ4แบบเนี่ยนะฮะ เรียงมันมาเรียงกันในที่สุดแล้วจับคู่กันเนี่ย
เบสคู่สมใช่ไหมครับ
นะฮะ ที่เราเรียกกันว่า base pair เนี่ยปรากฏว่าได้ทั้งหมด
อืม
3,000 ล้านคู่
อืมครับ
ถ้าเราดูแล้วนี่นะครับ 3,000 ล้านคู่ในที่สุดมันสร้างไปเป็นยีนประมาณ 19,900 จีน
ยีน
ไปจนกระทั่งถึงประมาณ
ส
23,500 จีน
โอ้โฮ
พวกนี้เนี่ย รวมกันแล้วมันก็มีอยู่จีนอยู่ประมาณแค่นั้น
อืม
นะครับนะฮะประมาณ 20,000 จีนเมื่อก่อนเนี่ยเราเข้าใจว่าเรามียีนประมาณ130,000
ครับ
จีน
แต่ความจริงไม่ถึง
นะฮะเพราะว่าเราพบว่าในหนูเนี่ย ซึ่งเป็นสัตว์ชั้นต่ำเนี่ยมันมีประมาณ 20,000 ยีนเพราะฉะนั้นมนุษย์
อืม น่าจะมีมากกว่าอืม
สูงกว่าต้องมีมากกว่าแต่เอาเข้าจริงปรากฏว่าเท่ากัน
ก็พอๆกันอืม
ความที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ชั้นสูง นะฮะแล้วก็หนูเนี่ยเป็นสัตว์ชั้นต่ำทั้งที่มียีนเท่ากันเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัย
ครับ
มันมาจากคำว่า คอดดารอเนี่ย
ก็คือการบริหารจัดการ
คือการบริหารจัดการ เพียงแต่เราเปลี่ยน จีนให้มันสลับที่กัน
อืม
คุณสมบัติประสิทธิภาพมันแตกต่างกันไปเป็นคนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ก็เปลี่ยนแปลงไป อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้ นะฮะอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการเรียงให้มันสลับกันเท่านั้นนะครับมันทำให้เกิดศักยภาพที่แตกต่างกัน
จัดการ
แล้วก็ปรากฏว่าจีนประมาณ 23,000 ล้าน 23,000 จีนเนี่ยหรือว่า 19,900 จีนเนี่ยนะครับนะฮะมันมีแค่ 5% เท่านั้นเนี่ย ที่ในที่สุดกลายมาเป็นจีนที่มาทำให้เกิด บุคลิกภาพของเรา
อืมครับ
แค่ 5% เท่านั้น
โอ้
นะฮะอีก 95% ปรากฏว่ามันกลายไปเป็นบางคนเมื่อก่อนเขาเรียกว่ายีนขยะ
ไปอยู่ไหนครับ อืม
แต่จริงๆไม่ใช่มันเข้าไปเป็นยีนที่เข้าไปช่วยบล็อกตัวนั้นบล็อกตัวนี้แล้วก็ทำให้คุณสมบัติของมัน
ตัวนี้ก็คือ แตกต่างกันไป
แตกต่างกันเพราะฉะนั้น 95% เนี่ย นะฮะมันทำหน้าที่ในลักษณะของการบริหารจัดการ
การจัดการ
เห็นไหมอันนี้คือคอดอร
มันก็ ย้อนกลับไปกระดอรอ
อ แล้วก็ถ้าเราไปดูในจักรวาลเนี่ยปรากฏว่ามวลที่มันเป็นดาวเนี่ยมีอยู่
ครับ เปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็นสสาร
5% อีก 95% เนี่ยเป็นส่วนที่เมื่อก่อนเขาเรียกกันว่า ก็คือส่วนที่เราเรียกกันว่า dark matter นะสสารมืดพลังงานมืดแล้ววันนี้เราพบว่ามันเป็นเรื่องของ
ก็คือพลังงานมืด
time scape เป็นความแตกต่าง
ใช่ ครับ
ของเวลา
ซึ่งตัวนั้นก็คือการบริหารจัดการนั่นเองก็คือกอดารอนั่นเอง
นะ การบริหารจัดการเพราะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราพบว่ายิ่งวันเราก็จะเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วยิ่งวันความมหัศจรรย์ในอัลกุรอานก็ปรากฏ มากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นกรณีแบบนี้ผมเลยบอกเนี่ยผมกำลังจะบอกกับทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล
ครับ
นะฮะว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของดาราศาสตร์
ศาสตร์ครับ
นะเรียนรู้เรื่องของจีน
ครับ
นะเรียนรู้เรื่องของชีวเคมี
วิธีมี
นะครับที่จะทำให้เรามีความเข้าใจในเรื่องของ
เข้าใจในของคัมภีร์อัลกุรอานมากยิ่งขึ้น
คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย
อืม
มากขึ้น ตรงนี้นะครับที่อยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ยได้มามีความเข้าใจและถ้าเป็นไปได้เนี่ยทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยก็จะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้
ครับ มานำเสนออยู่เรื่อยๆครับ
ได้มานำเสนอให้พวกเราเนี่ย
อืม
ได้มีความเข้าใจที่เราจะมานำเสนอให้กับพวกเราในวิถีรอมฎอนในปีต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องทางด้านความมหัศจรรย์
ครับ จะของ
ซึ่งแต่ละปีเนี่ย
จะมีธีม
วิชาการมันจะ
อัปเดตไปเรื่อยๆครับ
มันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ผมอ่าน เรื่องของดาราศาสตร์เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนนี้ผมต้องมาทิ้งใหม่
เพราะว่ามัน
แล้วก็อ่านใหม่หมด
เพราะว่ามีการอัปเดตเรื่องราวอัปเดตวิทยาการ
ใช่ ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเราเรียนรู้ไปด้านหนึ่งตอนนี้เรามามี
เราเข้าใจแบบนี้ อืม
เรียนรู้อีกด้านหนึ่ง
ครับผม
ในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยคำว่า timescape อาจจะหายไปละ
สเคป ครับ
ในกุรอานเนี่ยบอกไว้ชัดเจนนะครับว่ามาอัซซานะกอบละกะอิลลาริจาลันริจาลันนี่คือมนุษย์
อ่า หมดครับผม
นะมนุษย์แล้วก็ในความหมายของอัลกุรอานเนี่ยก็หมายถึงมนุษย์ผู้ชายนูฮีอิลัยฮิมอัลลอฮ์เนี่ยให้ความรู้เข้ามา นะแล้วก็บอกฟัตลูอัลลซิกรีอินกุนตุมลาตะละมุนเราจะต้อง สอบถามผู้รู้
ครับ
หัวใจสำคัญของศูนย์วิทยาฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลยก็คือเราจะต้อง
สร้างผู้รู้
สร้างผู้รู้
ครับ
นะครับอันเนี้ย เป็นเรื่องราวต่างๆที่อยากจะให้พวกเราได้มีความเข้าใจ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของมุอญิซาตที่อยู่ในหรือว่าความมหัศจรรย์ที่อยู่ในอัลกุรอาน
อืม ครับ คัมภีร์อ่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะครับถ้าเกิดสมมุติเนี่ยท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยอยากที่จะตามประเด็นในเรื่องของการที่นำเรื่องของกุรอานมาตีความในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อย่าลืมติดตามในเพจดร.วินัยดารันซึ่งอาจารย์วินัยเนี่ยท่านก็จะอัปเดตเรื่องราวที่เป็นปัจจุบันแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันใน
นะฮะ
Facebook ของอาจารย์วินัยซึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังที่อยากจะติดตามข่าวสารอัปเดตครับอาจารย์ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วินัยนะครับที่ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของยีน destiny นะครับเรื่องของยีนลิขิตเป็นประโยชน์มากๆครับสำหรับวันนี้ในช่วง Dr.Winai Exclusive นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับไว้ติดตามชมในตอนต่อไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์